The sun wakes up to make us better. Tell me we can make this work together. I know it's gonna be alright when I'm in my head.
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nskk7700TV ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Sausage Man กับ พับจี ไส้กรอกกันอีกแล้ว อย่าลืมกด like subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม กดกระดิ่งด้วย กดด้วยก็ได้ไม่กดก็ได้นะ ลงเหมือนเดิมเลยเมืองเกลือดำ ผมก็หายไปนานเกือบ2 เดือนได้ คือมีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ยุ่งด้วยประเด็น เพิ่งมีเวลาว่างผมก็เลยถือโอกาสนี้อัดคลิปแล้วกัน ถึงไหมเนี่ย ขอร้องถึงทีเถอะ นะ โอ้ตายแล้วไม่ถึง โอ้แย่เลย โดดไม่ถึง แต่แถวนี้มีอะไรให้รูทบ้าง ไม่น่ามี โอเค เดี๋ยววิ่งไปก็ได้ เปิดโหมดวิ่งไวเลย โอเคชวาวิ่งไว โอ้ตรงนี้มีม้า มันคือม้านะทุกคนไม่ใช่หมู หลายคนคงจะรู้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเขียนชื่อว่าลูกม้าน้อย ใช่ ม้าน้อย เดี๋ยวค่อยไปเอากล่อง ตรงนู้นมีกล่อง เดี๋ยวค่อยไปเอา ถ้าแหลกก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยละกัน โทรศัพท์ผมมันเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมไปเอากล่องเลยดีกว่า เฮ้ย ตรงนี้มีปืนด้วย แจ๋ว ขอปืนหน่อยครับ ปืนอยู่ไหน มีปืนแล้วก็หายห่วงสบายใจได้ มีเสียงเท้าด้วย ไว้ใจไม่ได้เลยแฮะ ที่นี่ ปรับโหมดก่อน ยิงเป็น auto เลย ปืนนี้ยิง auto เล่นดีมากเลยทุกคน แป๊บนึงนะ รอศัตรูมาก่อน มาแล้ว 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 รอ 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 เข้ามา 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 นั่นแหละ อ้าว ไม่ตายซะงั้น ไม่เป็นไร โอเค galil แล้วกัน ชอบปืนนี้ มันคล้าย M416 แต่มันยิงรัวได้ เป็นปืนดีกว่า เน้นปืนกล มีอะไรตรงนี้ ไม่มี นี่ไง ลืมซะสนิทเลย ยิง นัดเดียวก็พอ ไม่เล่น SMG แล้ว เดี๋ยวตานี้เล่นปืนกลกับอันนี้ยาวๆเลย โอ้ยวงแต่อยู่ที่เดิมเปลี่ยนที่อื่นรูทบ้าง เอาวงก็จะบีบ วงก็จะบีบอีก ขออภัยคุณผู้ชมด้วยถ้าดูแล้วเวียนหัวนะ หาเสียงอยู่ใกล้ๆ อยู่ไหนเอ่ย ก็ยิงบอทนะ ตรงนี้มาละ วงบีบแล้วนี่นา ไปตรงนี้แล้วกัน
Marking target location.
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำไมรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนมาแล้ว วกไปวนมา โอเคไปเลยดีกว่า ตรงนี้มีม้าด้วย ขี่ม้าเลย ตูดม้าเอาซูมดูตูดเมื่อกี้ได้ยินเสียง อยู่ไหน นั่นไง ลากตามตั้งนาน ไหนมีอะไรบ้างปล้นหน่อยโอเคมีแค่น้ำกระป๋อง โซต้นหน่อยอึกอึกอึก โอเคได้เวลาซิ่งละ สวยละเดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับปุ่มก่อนทุกคน มีปัญหาละ ลืมปรับปุ่ม โอเคปุ่มแบบนี้ละดี เพราะว่ามันอิสระในการบังคับ เอาชนอีกชน จากม้าเป็นเต่าไปแล้ว เต่าเลยมี ในตัด ซิ่งเลย โอเคถึงแล้วขอบคุณมากที่มาส่ง แล้วก็ลาก่อน ยาวาร์ปอันนี้ของดีเก็บมา อันนี้อะไรกระสุนโอ้ดีของดีเก็บมากระสุนได้ใช้ โอเคแม็กรีโหลดไว้ ผมเอาไปเอา อันนี้ดีกว่า
Attention! The new elimination leader has appeared.
หาที่เล่นดีกว่าไปไหนดีตรงนี้ก็รูทแล้ว ถอยอย่างช้าทีขับอย่างไว ซิ่ง เล่นไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ชึบ ปล่อยไหลชนบ้านไปเลย ยาวาร์ปอันนี้ดีเก็บมาเยอะๆ อะไร scope เฮ้ยนี่ดีนี่ดีเอา scope มา คูณ2ทิ้งไปก็ว่าอยู่ทำไมกระเป๋าเป็นเยอะๆอะไรเยอะหนักอะไรเยอะๆลืมทิ้งกระสุน โธ่ ลืมได้ไงเนี่ย ลืมอะไรไม่ลืมลืมทิ้งกระสุน ก็ว่าอยู่ทำไมกระเป๋าเป็นหนักๆ เก็บมาเยอะๆ อันนี้อะไร ซ่อมและส้วมที่ดูส้วมต่างหากโอ้ เสียงเท้าใกล้ๆ เอ๊ะ ยิงแม่นจังเลยนาย เห็นแต่หัว อ๋อยิงไม่โดนปืนกลแล้วกัน ไม่โดนอีก หลังมา ตายซะ นี่เนี่ย สดน้ำด้วย ก็ไม่มีอะไรนี่นะ หรือมี กระสุนขอบคุณ แต่เรา ทิ้งไว้ตรงไหนนะ วงกลับหลังหันไปทางนั้นเราออก
Marking target location.
ออกขวาทางนั้นดีกว่า เล่นต้องมีแบบแผนด้วยไม่งั้นแบบเดินไปมั่วๆโดนเขายิงตายซวยเลย อันนี้อะไรแมกกาซีนเอามานี่ ฮะ อะไร นี่พาดหัวยิงเลยไม่โดนก็ให้มันรู้ไป ไม่โดนอีก นี่นี่นะ ยิงจนประตูแตกแล้วก็ยังไม่ตาย โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ้ยกระตุก มันจะรู้สาเหตุแล้วเพราะว่ามันกระตุก โทรศัพท์เก่าแล้วก็เงี้ย เอาวงมาแล้วได้เวลาไปแล้วอยู่นานไม่ดี ปั๊มยาก่อน เผื่อขับมั่วซั่วไม่ไปตามทางแล้วชนนั่นชนนี่ ออกขวาไปเลย อ้าวโอ้ยชนอีก ในตรัส เอาแหลกแหลกแหลกโอ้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  โอเคตรงนี้น่าจะได้ โอเคตรงนี้น่าจะได้จอดเลยแล้วกัน มีอะไรบ้าง ไปตรงนู้นแล้วกัน ทิ้งละ ขับยากจริง น่าจะขับไม่ยากแต่ผมไม่ชินกับการบังคับมากกว่า ปรับปุ่มแบบกระทันหันด้วยเมื่อกี้ เอาแป๊บเดียว18คนแล้วเหรอ โอ้ยานี่ยาดียาใหญ่ ทิ้งนี่แล้วกัน โอเคเอายาใหญ่มา เก็บเสียง ใส่ปืนนี้ดีกว่า เราเน้นแบบยิงเสียงลั่นๆอยู่แล้ว เพราะเสียงปืนมันเร้าใจ
Attention! The new elimination leader has appeared.
คนนี้อีกแล้ว ผมว่าอีก30วิผมไปดีกว่าไปเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ ข้ามเกาะแล้วกัน เล่นตรงนี้น่าจะได้
Marking target location.
ว่ามันจะไม่โดนสอยกลางอากาศนะ โอเคคงไม่โดนสอยกลางอากาศเฮ้ยเสียงเท้า บอท ตายสิโอเคตาย จะตาย โดบยาก่อนเดี๋ยวไม่ได้กิน อึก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  เดี๋ยวไม่ได้กิน พูดมันเป็นลาง โอเค เปลี่ยนแมกกาซีน ปืนนี้ก็ดีอยู่นะปืนgalilเนี่ย เดี๋ยวขอกระสุนหน่อยโอเค แป๊บเดียว6คนละ โอเคเดี๋ยวเราบินไปเลยแล้วกัน โอ้ย ตายเลย ใช้ลำบากจริงกดยากปุ่มมันเล็ก ล่องลอย เคลียร์ลงดีกว่า ลอยนานไปไม่ดีอันตรายเอ้าตกน้ำเฉย อ้าวแป๊บเดียวเหลืออีก2คนละ อ้าวได้เวลา แบบนี้มันก็ตึงมือซะแล้วสิ scope ติดปืน เดี๋ยวเอาให้ปืนนี้นะ galil แล้วกัน โอเค ไว้ยิงไกล อู้เกราะสามวิ่งมาตั้งนานเพิ่งเจอ ทีแรกๆต้นเกมก็ไม่มาให้ อ้าว สวยแล้ว เครื่องเริ่มร้อนแล้วทุกคน โอเค ไปหาตัวแล้วก็ไปยิงให้จบๆไปเลยดีกว่า เครื่องเริ่มร้อนแล้ว หมายถึงเครื่องนะไม่ใช่แบบคนแบบเครื่องร้อน ไม่ได้เครื่องติดอะไรแบบนั้น โอเค วิ่งไป เอา1-1แล้วทุกคน 1-1แล้ว เอาไม่มียาสวยแล้วมันมียาวับ วิ่งไปโง่ๆแบบนี้แหละ
Marking target location.
1-1แล้ว วิ่งไปโง่ๆแบบนี้แหละ ไม่มียาวาไม่มีอะไรละ มีแต่กระสุนนี่แหละ ใช้ตาเล็กดูก่อนเขาอยู่ไหน ตรง airdrop เปล่า ตรงนี้มี airdrop ด้วย แต่ก็ไม่น่าไว้ใจถือปืนไว้ดีกว่า ถ้าเจอก็ยิงเลย อู้ เกราะ มีแต่หมวกไม่มี มีแต่หมวกกับกระเป๋า อยู่ไหนนะ มันโล่งเกินไปอ่ะ อันตราย เดี๋ยวหาที่เล่นก่อน หาที่กำบังเล่น เล่นตรงนี้แล้วกัน ใช้ skill พร่ำเพรื่ออีกแล้วผม เขามาแล้ว เขามาแล้ว สวัสดีนาย ไปไหนละ นี่ไงในบ้าน โดน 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 เราเลยโดน
Eliminated.
ไม่สูสีเลย <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
I wanna say goodbye, but you get me high. Control.